เอา สวัสดีครับ ผมชื่อพีวินก็ดูเราซ่อนอาน้องโมเลโก้ซีวีกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดกระดิ่งนะครับ ลืมกด เอ้ยไม่ใช่ ลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ได้อันนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมมารีวิว รถ ลัมโบกันนะครับ อันนี้ไม่ได้รหัสผมนะ อันนี้มันเป็นรหัส เพื่อนอะ ผมไม่ได้ซื้อนะ ผมไม่รู้ทำไมไม่ได้ซื้อหรอก แต่ว่ารีวิว ถ้าใครอยากได้รถคันไหนก็เดี๋ยวผมให้ทิ้งลิงก์ ผมทิ้งลิงก์ใน TikTok เอ้ยใน YouTube ก็ได้ครับเพราะ TikTok ผมไม่ได้เล่นแล้ว โอเคไป เดี๋ยวผมไป นี่กัน โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาดูหน้า FB แล้วครับ FB ผมจะชื่อว่า FB แล้วกันนะ FB ของสกินของเอ้ยไม่ได้สกินรถอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ คันไหนเร็วคันไหนอ่ะแต่อันนี้ไม่ต้องเอา อันนี้คันไหนได้คันไหนได้ไว้แต่ที่มันมีรถตำรวจอะ คนรถคันไหนได้แต่ เป็นที่รถที่ มันราคาแพงอะอันนี้รถคันนี้ผมไม่ขายนะเพราะ แต่รถกระบะนี้ผมก็ขายอยู่นะขาย รถคันนี้ผมไม่ขาย รถคันนี้ก็ขาย รถคันนี้ก็ไม่ขายแล้วผมค่อยบอกในคลิปแล้วกันนะครับ EP ที่1นะครับ EP ที่1 EP ที่1นะ ทุกคนได้ยินผมไหมเนี่ยถ้าได้ยินก็ไม่เป็นไร มันเป็นรถตำรวจเนี่ยไม่รถตำรวจครับโอ้ผมก็มึนหัว นี่ ได้อะมาเลย มาเอาผมเลย ผมไม่ขายนะรหัสเนี้ยขายทำไมไม่รู้ <laughs> รถมาแต่งก็ผมขอไม่ขายนะครับ เนี่ยครับไม่มีอะไรมากครับทุกคน เดี๋ยวรถคันไหนนะที่ผมจะเอาไปด้วยเอาไปแบบ ไปเสพยาไปอันนี้สดปูนอ่ะขโมยปูนอ่ะ ไฟก็น่าจะผมไม่รู้อ่ะ ไอ้เขาเป็นตำรวจหรือเป็นโจรอะไรไว้แต่ผมอ่ะ <laughs> นี่ เยอะมากเลยอันนี้ผมไม่ขายนะ วันนี้ผมไม่ขายโอเค ไปเล่นกันทุกคนเดี๋ยวสอนพูดนานเลยว่าเล่นกันยังไงผมจะสอนคนที่เพิ่งเล่นมาใหม่นะโอเคไป เข้าเกมกันปุ๊บ โอเคผมเข้าเกมเสร็จแล้วไปรู้ตาทุกคนจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมบอกแล้วกันนะกดตรงนี้ อันนี้สามารถเดินไปไหนได้ครับนี่เกียร์แบบ นี่เกียร์แบบ เกียร์เป็นแบบเกียร์1เกียร์2เกียร์3โอเคผมไม่พูดละอันนี้คือเกียร์ถอยหลัง โอ้ยผมลืมสอนอ่ะผมสอนยังไงนะกดเข้าตัวนี้ ที่มันมีรูปตั้งค่า ก็กดอันไหนได้กดอันนี้กดอันนี้เหมือนผมเสร็จแล้วก็มากดอันนี้อีกกดเสร็จแล้วก็ตามผมเลยตั้งค่าเสร็จแล้วก็กดนี้ ตอนนี้มีทุกนานเลยผมค่อยสอนอย่างงานนะครับ ขึ้นไปผมทดสอบก่อนทดสอบความแรงก่อนโอเคไป สามารถเบรกได้เป็นอันสอนหนาได้ กับปิดเครื่องเปิดเครื่อง กับ ออกรถ กับปิด นี้โอเคสอนแล้วนะทุกคนได้รู้โอเค เดี๋ยวสอนทำอันนี้นะสามารถบีบแตรได้ แต่อันนี้วิ่งไปไม่มีความสุขอย่างนี้แล้วแต่ทุกคนอ่ะ ไม่สามารถกดตรงนี้คือเริ่ม นี่ไม่ได้เริ่มหรอก คือแบบหนีตำรวจเหมือนผมอะ ผมไม่ได้ตังผมนะไม่ได้เล่นผมนะ นี่มันมีนะครับผม ไม่ได้ซื้อหรอกไม่ได้ไอ้นี้ ผมแค่ได้มา ผมก็สมมติว่าผมเลยได้มา โอเคเดี๋ยวผมบอกเรื่องงานหน่อยแล้วก็นึงผมจะเติมยางก่อนเดี๋ยวขึ้นเติมผมไปนี่ก่อน โอเคเดี๋ยวบอกเรื่องงานหน่อยนะครับ โอเคผมวิ่งแป๊บนึง เรือวิ่งถึงไม่ไปอ้าวได้ตังมา ตังนะไม่ใช่เขาหักตังผมคิดว่าหักตังตัวเองคิดว่าเขาหักตังเรา ไม่ได้หัก เขาให้ตังถ้าวิ่งเร็วผมวิ่งเร็วเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวผมค่อยไปดู นี่กันนะครับโอเคเดี๋ยวไปเอากับตังก่อน ตังผมมันเยอะ เนี่ยนี่ แค่ 2,000 นะครับ 2,000 หรือเท่าไหร่ไม่รู้ ทุกคนก็ดูกันเองนะโอเคผมจะ รีบไป นี่ผมก็จะมา สอนอย่างนี้แล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ตัดคลิปนะยังไม่ตัดคลิปเพราะถ้าตัดตัวนี้ก็เดี๋ยวเสียเวลาจะตัดเปล่าโอเคผมขอวิ่งกันแล้วกัน เนี่ยผมวิ่ง200ไม่ได้ตังค์ใช่ไหมไม่ได้ตังค์ เฮ้ยดีเกิน แล้วโคตรเท่ดีปะ โอเคผมบอกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมบอกว่า ทำยังไงหนีตำรวจได้ เร็วที่สุด หรือใช้รถลัมโบ ต้องซื้อแบบ อะไรเขาเรียกว่า เครื่องยนต์เครื่องยนต์เดี๋ยวผมค่อย โอ้ชนโอเค คันที่หนึ่งที่เราบอกว่าคือ ถ้าเราวิ่ง คือเราหนีอ่ะคือเราเป็นตำรวจอ่ะเราไม่ได้กดตรงนี้นะกดที่มันมีเครื่องหมายเดี๋ยวผม อันนี้นะ โอเคครับ คือเดี๋ยวผมบอกทุกนานอะเดี๋ยวบอกทุกนานแล้วกัน ถ้ามันมีเครื่องหมายแบบ สีแดงๆอ่ะห้ามไปกดนะคือต้นจับบอกว่า ผมจะได้เหมือนใน DIA อ่ะ TDA อ่ะเออเพื่อนอะ TDA อ่ะ ผมจะ ไปจด ไปขโมยสายไฟกับไปจดปูนจดปูน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเท่าไหร่ หนาเท่าไหร่โอเคผมก็ ไม่บอกว่า ผมจะหนีไปไหนผมหนีทั่วหนีแบบทั่วๆถ้าเราแบบ รถเราเป็นแบบนี้บอกว่าตำรวจครับตำรวจครับให้เวลา30นาทีหรือ10นาทีก็ได้ให้ตำรวจแบบเปิดวาล์วไว้ก่อนเลยโอเค โอเคทุกคนแป๊บนึง ทุกคนก็ดูด้วยนะว่าน้ำมันเรามีเท่าไหร่ผมบอกนะว่าน้ำมันเท่าไหร่ ตอนนี้ ยาผมสูงแล้วนี่มีแค่ศูนย์กันผมก็จะไปเติมยา เพื่อได้ โอเค ผมไม่มีเน็ตนะตอนนี้ผมไม่มีเน็ตเพราะผมจะกลับบ้านเหมือนกัน กลับบ้านไปเล่นไปบ้านโฟกัสอะบ้านโฟกัสมีเน็ตไง ผมไม่ได้ทำคลิปเรื่องแบบเล่นเกมอย่างนี้เลย โอเค300พอไม่รู้ไหม โอ้เดี๋ยวไปเย็บมาเลย เฮ้ยใจเย็น <laughs> ใจร้อนเพราะผมมันใจร้อน โอเคไปเดี๋ยวผมไป อันนี้กันนะครับเดี๋ยวผมไม่ตัดคลิปนะผมไม่แบบอย่างเงี้ยนะไปทำอันนี้แม่งเลย ขี้เกียจทำง่าย โอเคนี่ผมจะบอกด้วยนะว่าทำยังไงถึงได้ตังค์เหมือนผมกดตัวนี้ เนี่ยมันมีสองหน้านี้ทุกคนกดตัวนี้ก็ได้ ที่ผมกดไม่ได้นี่ทุกคนสามารถทำนี้รอมันเพื่อให้มันได้ตังค์มามันจะขึ้นรูปภาพแบบ ตังค์มามันเป็นก่อน ทุกคนก็กดเข้าไปฮะ แต่ได้ห้ามกดนะคือต้องมีเน็ตนะโอเค อันนี้ก็ซื้อรถ ผมไม่ซื้อครับเพราะผมขี้เกียจ ซื้อ โอเคแป๊บนึงมันค้างอะไรวะเนี่ย มันค้างอะไรอีก โอเคไม่ได้ค้างมันตรงนี้ นี่สามารถ แบบ นี่คือเครื่องยนต์ผม กับอันนี้ โอเคทุกคนตามใจทุกคนนะทุกคนก็อันนี้อ่ะ นี่ดู อันนี้น่าจะตังผมอ่ะที่ผมเติมอ่ะ เติมเองอ่ะไม่รู้เติมหรืออะไรไม่รู้ ไม่ได้ตังผมหรอก <laughs> ไม่ได้รหัสผมด้วย โอเค ทีนี้ผมก็จะบอกเหมือนกันนะว่าทำยังไงถึงได้เหมือนผม กดตรงนี้ก็ได้หาเลยซื้อเลย โอเคแค่นั้นก็สอนประมาณนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับ และไม่ได้พลาดคลิปด้วยนะโอเคไปละไปเฮ้ยยังไม่ไปวันนี้ไม่จบคลิปว่ะ เดี๋ยวสอนอีกเรื่องหนึ่งนะครับทุกคนทำยังไงถึงตั้งชื่อเหมือนผมได้เออ ตัดไปเหมือนแบบ โอเคตั้งเหมือนกันแหละไปละ โอเคผมจะไปเล่นให้ดูแล้วกันหนึ่งครั้ง เริ่มหมดแล้วอันนี้ผมใช้รหัสใครไม่รู้ ช่างเถอะ โอเค เข้าเกม โอ้ผมลืมไปเพราะถ้าฝนตกเดี๋ยว ผมทิ้งไว้ดูนั่นน่ะยายผมกลับบ้านหรือเปล่าไม่รู้ เพราะผมได้กลับบ้านไป ที่บ้านโฟกัสมีเน็ตนะผมเพิ่งรู้ของบ้านเขามีเน็ตด้วยเหรอ เออเล่น Free Fire โคตรสบายเลยแต่ผมไม่ได้เล่นแล้ว Free Fire ผมก็ได้เล่นนะแต่เล่นไม่ได้เพราะมันกินเน็ตกับกินเน็ตที่ด้วยเออ ผมไม่ได้แบบไม่ได้อะไรวะ บูลลี่นะไม่ได้อันนี้นะ ผมไม่ได้อันนี้เลยนะ แบบ ไม่ได้ว่าใครอ่ะ คือผมไม่ได้ว่าแบบไม่ได้แบนแบบอันนี้เลยนะแต่ผมก็มันกินเน็ตจริงๆมันกินเน็ตผมเยอะทำให้ แบบบ้านผมไม่มีเน็ตอ่ะเออ ขาดทุนอ่ะ <laughs> ขาดทุนเงินอ่ะเออ เอาดูเปิด